สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะลัคนาพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะคะเพื่อนๆ เช่นการเงินการงานความรักสุขภาพ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน นะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปเป็นคลิปพิเศษในช่วงดาวมฤตยูโยกย้ายนะเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ลัคนาพฤษภเลยนะคะ เป็นเจ้าภาพใหญ่เลยจะอยู่ 7 ปี อันนี้ 5 เดือนนะคะเพื่อนๆ5 เดือนก่อนนะ เป็นท่านย้ายอันดับแรกก่อนนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ามินแค่บอกนิดนึงนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัว เพราะว่า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่พระคุณออก คุณเป็นตัวคุณ คุณชอบสร้างบุญชอบสร้างกุศล เราคิดดี อะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันค้างค้างในใจเรา มันเจ็บแล้วมันเสียใจ มันเป็นปัญหาเรื้อรัง มันจะจบไปเพื่อนๆ มันถึงเวลาที่คุณจะหักดิบแล้วเปลี่ยน ไปในสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ มันมีข้อที่ดีๆสำหรับคนที่คิด นะคะ ในวิวัฒนาการใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ มันจะดี มันจะเหมาะกับดาวดวงนี้นะคะ ทางโซเชียลไลฟ์ขายออนไลน์พวกนี้จะดีด้วยเพื่อนๆ ต่างประเทศก็ดี เงิน เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะดีนะคะ ตรงนี้นะ คะมินอธิษฐานให้ได้ดูทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนเพื่อนๆ พลังงานนี้ก็คือพลังงานโดยรวม หมอมินอ่านไพ่โดยกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงของราศีพฤษภทุกท่าน ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ถ้าเป็นความรักนี่ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ เป็น vice versa มาฟังกันนะคะเพื่อนๆ ชาวราศีพฤษภนะคะไพ่ของคุณออกมาไพ่ใบแรกเลย The Star เพื่อนๆ เรามีความหวัง เรามีความฝันเนาะ เรามีคน เราคล้ายๆว่าเรามองอนาคตไปข้างหน้า ในวันเวลาที่เรามืดมิดเพื่อนๆ คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกปักรักษาคุณที่คุณชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระบางคนชอบทำบุญนะคะ ไพ่ตัวของคุณขึ้นมาด้วย อันนี้ราศีคุณก็คือพฤษภไพ่พระนั่นแหละค่ะ ชอบทำบุญทำกุศลคุณยังมีครูบาอาจารย์ ชาวราศีพฤษภบางท่านนะคะ ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของคุณก็ไม่อยากเอา คุณอยากจะ move นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่ของคุณเป็นไพ่พระอยู่แล้วนะคะ เป็นไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตัวเราอะนะคะ เป็นคนที่ใฝ่ดีคิดดีอยู่แล้วนะคะ ไม่อยากผิดศีลธรรมเนาะ สิ่งดีๆต่างๆ จะนำพาให้เรามีแสงสว่างนะคะ มินบอกเลย ไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกสถานะเราเพื่อนๆไม่ว่าคุณจะ อยู่ในวังวนก็ตามเนี่ยม้ายูนิคอร์นตัวเนี้ยนะคะ Free yourself คุณอาจจะอยู่ในวังวนกับสิ่งเก่าๆ ที่คุณอยาก move ก็ move ไม่ได้ แต่ตรงนี้คุณจะ move ได้รอเวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่โหยหาไม่เจ็บปวดมากมาย ถ้าเป็นความรัก คุณจะรู้สึกว่าคุณสบายๆอยู่กับตัวเองได้แล้ว คุณตัดสินใจก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ อยากจะชัดเจนกับบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันไม่ชัดเจนคุณจะตัดไป คุณจะก้าวออกมาจากปัญหาที่มันผ่านมาแล้วมันยุ่งวุ่นวาย บางคนนะคะ เช่น ความรักของคุณ ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะเรื่องเก่าๆวนๆเวียนๆซ้ำๆซากๆเรื่องเก่าๆแบบไหนคะถ้าคุณถามเช่นถ้าคุณอยากให้คนรักของเรานะคะอยากจะชัดเจนอยากจะมั่นคงไปคุยกับเขาเขาก็หาเรื่องทะเลาะขัดแย้งกันแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆหรือบางท่านมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องบริวารนะคะหลายๆฝ่ายมามีทำให้พวกคุณเนี่ยค่ะมีปัญหาทับซ้อนไปอีกด้วยนะคะตรงนี้ ที่ผ่านมาความรักของคุณนะคะเนาะมีรักสามเศร้าไม่ว่าเราไปแทรกเขาหรือเขามาแทรกเราวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้คุณอยากจะตัดจบปัญหาบางคนอาจจะรอเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการหย่าหรือบางท่านอยากจะจบแล้วนะเพื่อนๆตัดสินใจแล้ว นะคะถ้าไม่เลือก ด้วยเหตุผลนะคะตรงนี้เนาะคุณอยากให้ความรักของคุณเลือก ถ้าเขาไปมีคนใหม่มาแทรกนะคะเพื่อนๆแต่ตรงนี้มันหมายถึงคุณอยากจะตัดสินใจที่จะ move และแต่ว่าบางครั้งนะคะเราก็ออกจากวังวนนี้ไม่ได้มินก็เป็นกำลังใจช่วยนะคะเพื่อนๆคุณก็ยึดมั่นธรรมะของคุณนี่แหละมินบอกเลยว่าใครที่ไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของ ไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอนค่ะบางท่านก็เพิ่งรู้คิดได้ก็เดินออกมานะคะตรงนี้นะเป็นสิ่งที่ควรทำแต่บางคนนะคะ ถ้ายังอยู่ตรงนี้แปลว่าเพื่อนๆมินบอกเลยพฤษภ คุณจะค่อยๆทำใจได้ถ้าอะไรที่เป็นของเราถ้าใช่ของเราอยู่มันจะยังอยู่นะคะพฤษภขาไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ มันเป็นช่วงที่วิบากกรรม นะคะที่มีโอกาสที่คนอื่นมาแทรกในความสัมพันธ์คุณทำให้คุณเจ็บและเสียใจ เพื่อให้คุณนะคะได้ปล่อยวางนะ เมื่อคุณปล่อยวางว่างเปล่าแล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่ยื้อไม่ล้างสิ่งนั้นละค่ะคุณได้เขาเรียกว่ากรรมมาส่งผลแล้ว คนคนนี้จะกลับมาหาคุณบางคนนะที่เป็นครอบเป็นครัวนะคะ เนี่ยนะคะเพราะว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่มั่นใจเป็นสิ่งที่สร้างอะไรกับเขามาเยอะเขายังคิดว่าคุณคือคนที่มั่นใจ ชี้ใช่สำหรับเขานะคะมั่นใจก็คือคบกันมานานอยู่กันมานานมีบางคนมีลูกด้วยกันเป็นครอบครัวนั่นแหละแต่สิ่งอื่นเขาเรียกว่าวิบากกรรมมันฉาบฉวย แต่ถามว่าอ้าวแล้วเราได้รับกรรมแล้วคนที่ทำเขาก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะหมอพูดนิดนึงนะคะ มาดูกันนะคะตรงนี้นะ6ถ้วย2ถ้วยใครที่มีปัญหานะคะเพื่อนๆถ้าเขาเป็นคนของเรา วิบากกรรมได้ส่งผลมินบอกไปหมดแล้วนะ คนเก่าๆเพื่อนเก่าๆสมัยเรียนประถมมัธยมใครก็ตามที่คุณก็รู้สึกว่าคุณเป็นครอบครัวแต่เขาอาจจะไปมีคนอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะคะทำให้คุณมีปัญหาในความรักบางคนก็ไปไปกลับๆนะคะถูกไหมไปกับอีกคนนึงกลับมาหาคุณหรือไปไปกลับๆระหว่าง คือเหมือนจะเลิกก็ไม่เลิกไปไปมามาแต่วันหนึ่งนะคะเพื่อนๆเขาจะกลับมาหาคุณอาจจะเป็นคนเก่าที่เป็น new love ก็ได้นะคะ very soon รอนิดนึงนะคะส่วนบางท่านนะคะที่คุณตัดสินใจออกมาเพื่อนๆคุณอาจจะยัง move ไม่ได้เจ็บและเสียใจอย่างหนักแต่อนาคตคุณจะตัดสินใจได้และจบบางคนก็นะคะพยายามนะคุณจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคนที่รู้สึกดี คนที่ มีความชัดเจนกับเรานะคะจะติกนะคนที่คุณเจออาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนคนนี้นะคะเพื่อนๆคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็น New Love นะคะ แต่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้มันขึ้นอยู่กับพวกคุณนะคะตรงนี้นะมาดูกันว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างพฤษภ ที่ผ่านมาความรู้สึกมันพังเนาะเพื่อนๆใจพังนะคะหรือไปโป๊แตกจับได้บางคนคุยกับชาวธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนราศีเมษลัคนาเมษพฤษภราศีพฤษภด้วยกันเองธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตุลลัคนาตุลเมถุนลัคนาเมถุนนะคะสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเพื่อนๆกุมลัคนากุม เด็กถือเหรียญนะคะ The Judgment สามไม้เท้า The High Priestess เด็กถือดาบนะคะ The Hangman สามถ้วย Wheel of Fortune นะคะ สี่ไม้เท้า Strength นะคะบางคนความรักไปไปกลับกลับอยู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ บางท่านคุณนี่แหละก็คืออยู่มาก่อนเป็นครอบเป็นครัวบางคนมีลูกด้วยกันหรือบางคน มีสถานะเป็นแฟนคบกันมาแล้วนะคะเพื่อนๆสถานะเป็นแฟนก็ได้ความรักความสัมพันธ์คุณไปโป๊แตกจับได้นะคะมีรักสามเศร้าเข้ามาอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเขาเพื่อนที่ทำงานคนที่ทำงานเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนดื่มที่อยู่ใกล้กันนะเพื่อนๆตรงนี้ถามว่าเป็นยังไงนะคะความรักความสัมพันธ์ เขาไม่แก้ปัญหาให้เรานะถ้าติดแงกอยู่ตรงนี้ นะเพื่อนๆแปลว่าไม่แก้ปัญหาแปลว่าคุณอยากได้ความชัดเจนแหละนะอยากให้เขาเลือกอยากให้ตัดสินใจว่าจะเลือกเราเลือกครอบครัวหรือเลือกอะไรแต่สถานการณ์นี้หมายถึงคนที่เป็นครอบครัวสถานะนะเขาติดแงกมีปัญหานี้เขา คือเขาไม่แก้ไขอะเพื่อนๆทำให้เราเดินหน้าไม่ได้กลับไม่ถึงก็วนๆเวียนๆไปๆกลับๆนะคะตรงนี้นะสำหรับบางกรณีนะคะ แต่ถ้าบางกรณีนะคะเพื่อนๆคนที่คุณคบมานานหรือคนที่คุณรู้จักกับเขาทำไมคุณไม่มีสถานะเลยไปๆกลับๆกับเขาคบกันมานานก็ได้นะแต่ไม่มีสถานะ นะคะทำให้คุณไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงแปลว่าเขาอาจจะมีคนของเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆคุณก็รู้แหละ นะคะ คุณก็ตัดสินใจนะมันยากลำบากสำหรับคุณนะคะตัดสินใจอยากที่จะจบอยากที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่มินดูภาพไพ่นางฟ้านะ คุณยัง นะคะยังวนเวียนอยู่ตรงนี้อาจจะหัวเราก็ได้ที่ความคิดเราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้พยายาม นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะการที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้าเราคบกันมานานเขายังไม่ให้สถานะของเราเราไม่อยากอยู่เราเพื่อนๆหรือเราไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วมันก็ทำให้มันติดแงกตรงนี้เราไม่สามารถเป็นที่หนึ่งได้หรือเราไม่สามารถชัดเจนได้กับเขานะคะทำให้เราเสียเวลาคุณรู้ดีแหละค่ะคุณก็พยายามนะไพ่ตรงนี้นะคะ ไพ่เขาเรียกว่าไพ่วนเวียนเพื่อนๆเดี๋ยวคุณก็จะหลุดจากตรงนี้ได้คุณจะสบายขึ้นมินว่าคุณจะหลุดได้นะคะเพื่อนๆมาดูกันว่า คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณเป็นประเด็นเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นยังไงบ้างมาส่องกันดูนะคะพฤษภ The Lover ค่ะเพื่อนๆเนี่ยไพ่เหมือนคุณเลย ความรักนี้นะคะ มันเหมือนเขาชอบอีกคนนึงเพราะว่าเสน่หาเพราะกิเลสตัณหานะคะ มากกว่าเนาะ นะคะ หรือความรักนี้มันเป็นสองฝั่งอะนะคะ มีคุณด้วยมีเขาด้วย High Priestess เด็กถือไม้เท้า ไพร่พานะคะ เด็กถือเหรียญนะคะเพื่อนๆ3ดาบ ไพ่ใต้สำรับเป็น2ดาบ คุณเห็นไพ่2ดาบนี้ขึ้นไหมคะ ถ้าความรักถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อนเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว มันเหมือนว่าเขาอยู่ตรงนี้คือรักพี่เสียดายน้องคุณเขาอยู่ตรงกลางนะคะทำให้คุณกับอีกสองฝั่งเห็นไหมคะไม่ได้แปลว่าคุณไปไฟท์กันหรอกนะหมายถึงว่าเขาไม่เลือกอะไร เขาเลือกตัวเองเขารักแต่ตัวเองหรือเขาเลือกสองฝั่งนั่นแหละค่ะคือความที่ภาษาไพ่ของหมอคือเขาไม่ได้เขารักพี่เสียดายน้องเพื่อนๆเขาไปกลับก็ได้หรือลังเลสับสนมีสองฝักสองฝ่ายให้เลือกนะความสัมพันธ์นี้เพื่อนๆนะคะแต่ถ้าท่านใด นะคะที่มีปัญหาเรื่องสถานะไม่ชัดเจนไม่ว่าจะคบไม่ว่าจะคุยหรือสถานะที่แอบคุณไปจับได้โป๊แตก ไพ่พระขึ้นขนาดนี้นะเพื่อนๆเขามีคนของเขานะเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าผิดศีลธรรม นะคะตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่า หรือถ้าโสดนะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขาเคยเจ็บเคยเสียใจมาก็ได้นะคะตรงนี้นะ มาดูกันว่าคนที่คุณรักคนที่คุณคบหรือคนที่คุณมีประเด็นปัญหาเนี่ยนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวพฤษภบ้าง The World นะคะใบแรกเลย Temperance ชาวธนูลัคนาธนูอ่านไพ่เพิ่มนะคะ Justice Knight ถือถ้วย The Judgment The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ The Empress เพื่อนๆหนึ่งถ้วย Hierophant 9ดาบ ไพ่ใต้สำหรับครอบครัว มินพูดถึงกรณีที่คุณเป็นครอบครัวก่อนนะบางคนมีลูกด้วยกันบางคนแต่งงานแล้วบางคนก็ไม่ได้แต่งแปลว่าคุณมีสถานะแฟนนะคะเพื่อนๆตรงนี้ถ้าเขาไปมีคนใหม่อันนี้มินอ่านความคิดนะแต่คงไม่ตรงกับทุกคนนะ เขาบอกว่าคุณนี่แหละ นะคะคือความปลอดภัยของเขาไพ่ Emperor ขึ้นมาอัน Empress นะคะเพื่อนๆไพ่คู่นะ Emperor Empress ไพ่พระจักรพรรดินะคะกับไพ่จักรพรรดินี Major ชุดใหญ่ด้วยแต่ถ้าคุณถามว่าโอ้ทำไมเป็นเขาบอกเราเป็นคู่แล้วทำไมเขาไม่เลิกไม่ลากับมือที่3อย่างเงี้ย นะคะมินก็ตอบว่ามันจะเป็นนะคะวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆเมื่อหมดวิบากกรรม คำว่าครอบครัวหมายถึงว่าถ้าคุณยังเป็นคู่กันอยู่นะคุณจะได้กลับมาบางคนไปอธิษฐานขอพรบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าขอให้คนรักของเรากลับมาถ้าใช่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไป ไพ่ความยุติธรรมจะเสิร์ฟถึงที่เพื่อนๆใครทำแบบไหนเขาจะได้รับผลกรรมของเขานะคะปล่อยเขาไปนะแต่เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเขาจะกลับมาถ้าเป็นสถานะครอบครัวเพราะว่าคุณคือเป็น Empress ของเขา จะติดเห็นไหมคะไพ่2ใบคู่ออกมาอันนี้อธิษฐานเปิดล้ออันนี้อธิษฐานเปิดสดแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะคะมินแค่บอกตรงนี้ นะคะ เขาเลือกคุณเขาเลือกครอบครัวค่ะพฤษภขาแต่ตอนนี้อาจจะนะคะคุณสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะเพื่อนๆนะตรงนี้นะคะ ความรักเนี่ยถึงเขา เดี๋ยวเขาคิดได้เขาก็เครียดเดี๋ยวเขาจะกลับมาแต่ตอนนี้สถานะเขาคิดว่าเขาไปไปกลับอยู่ระหว่างคุณกับคนนึง นะคะแต่ว่าเมื่อเขาไปเจอโลกใบที่สองมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเขาหวังเพื่อนๆนะคะกรรมแบบไหนมันก็ได้แบบนั้นมันไม่สมหวังหรอกค่ะใครไปเจอความรักที่มีเจ้าของแล้วมันจะได้รับคือเขาเอาง่ายๆตามศาสนาพุทธของเราคือได้รับผลกรรมเพื่อนๆไม่มีใครไปเจอใครที่ มีแฟนแล้วหมายถึงนะคะจะสมหวังไม่มีส่วนใหญ่ก็เจ็บและเสียใจเพราะว่าวิบากกรรมมันก็จะต้องทำนะคะเพื่อนๆถูกไหม เดี๋ยวเขาจะ ไป complete ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาคราวนี้เขาอาจจะเป็น new love ของเราก็คือคนเก่าแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้นะคะวิธีที่ซูนเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะกลับมาเห็นคุณงามความดีของเราเพราะเขาเห็นเราเป็น Empress ดูแลดีเอาใจใส่ดีเป็นแม่ของลูกที่สร้างอะไรกันด้วยกันมาเยอะเห็นไหมคะ10ถ้วยสร้างอะไรกันมาเยอะเคยครอบครัวที่อบอุ่นคุณเคยใส่ใจดูแลเขาดีความรักนี้เขาอยากจะกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น9ดาบนะคะตอนนี้เขาก็เครียดในสภาวะที่เป็น คนเรานะคะ ถ้าคิดว่ามันถูกต้องมันจะไม่มีความทุกข์หรอกแสดงว่ามันไม่ได้ถูกต้องถูกใช่ไหมเพื่อนๆเขาอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจเป็นเด็กกว่าเป็นใครที่เอาใจใส่มากกว่า ฉาบฉวยนะแรกๆอะนะ แต่นานๆไปคนที่เป็นคู่แท้คนที่ใช่ก็คือคุณอันนี้สถานะครอบครัวนะคะมินพูดตรงนี้นะ แต่บางคนนะคะมินบอกก่อนนะไพ่เนี่ยสลับกันได้ ถ้าบางท่านนะคะที่ไปเจอคนที่มีเจ้าของ นะคะจัติคุณจะเลือกตัดสินใจเดินออกมาเขาก็เลือกครอบครัวเขานะ ไพ่ตรงนี้นะคะเห็นไหมเขาเลือกครอบครัวยังไงครอบครัวก็คือครอบครัวคนที่สร้างอะไรด้วยกันมาเยอะ นะคะตรงนี้ แต่คุณก็จะหลุดพ้นนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมันไม่สามารถเป็นคนรักกันได้อาจจะอยู่สถานะแค่เพื่อนหรือไม่ก็คนรู้จักเท่านั้นนะคะ มาดู action กันนะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง นะคะส่วนคนโสดคุณจะได้เจอใครสักคนที่รู้สึกดีกับคุณนะเขาอาจจะผูกพันกับคุณมาแต่อดีตชาติก็ได้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันจะเป็นยังไงบ้าง Wheel of Fortune นะคะใบแรกเลย ค่ะ Magician Strength นะคะ The World คนโสดจะได้พบเจอความรักต่างชาตินะเพื่อนๆต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเรา นะคะ ควีนถือไม้เท้า6ไม้เท้า 6ถ้วยเพื่อนๆ Temperance นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น Knight ถือเหรียญนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องมือที่3เราเป็นตัวจริงเรานะคะไม่ได้ทำผิดศีลธรรมอะไรคุณชอบสวดมนต์นะคะกุศล ถ้าเราเป็นคนที่ใช่เพื่อนๆครอบครัวจะกลับมาเขาจะกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น เขาจะไปเรียนรู้ที่ผ่านมาเรียนรู้แล้วข้างนอก นะคะมันเป็นอะไรที่มันฉาบฉวยเรานี่คือความมั่นคง The Emperor เขาคิดว่าคุณคือความมั่นคงคือครอบครัวอยู่ นะคะตรงนี้เขาจะกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์และเดินหน้ากับคุณค่ะเพื่อนๆเป็น New Love เป็นคนเก่าที่เป็นคนใหม่มาเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆเป็นคนเก่าที่เริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะตรงนี้นะแต่ว่ารอนิดนึงนะคะเพื่อนๆและแต่วิบากกรรมของใครจะยาวจะสั้นนะเนาะนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าบางท่านนะคะคุณจะจบเพื่อคุณเริ่มต้นใหม่คุณจะมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วพอละความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่รู้สึกว่าเราเป็นเงาของใครคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้และไม่อยากทุกข์คุณบอกคุณไม่อยากวนเวียนกับบางสิ่งบางอย่างที่เรานะคะ move on เป็นวงกลมนะคะไปไปกลับกลับอย่างนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้คุณอยากจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าคบกันนานอยากได้ความมั่นใจอยากได้ความชัดเจนถ้าไม่ใช่คุณจะปล่อยไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้คุณจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อจบปัญหาพอละ จบสักทีอย่างวิบากกรรมที่เราต้องเจ็บต้องเสียใจคุณจะเริ่มต้นชีวิตคุณใหม่ไพ่อันนี้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาดูการเงินการงานนิดนึงนะคะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภ ใบแรกเลย ควีนถือเหรียญหยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นทองคุณกำลังคิดอยู่ว่าจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินการทองจะขยายกิจการงานอะไรไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆควีนเหรียญคุณคิดจะต่อยอดธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ10ไม้เท้างานเยอะงานมากนะคะเพื่อนๆช่วงนี้แต่คุณก็จะรู้สึกว่ามันมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายอยู่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ เนี่ยคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะตรงนี้นะงานคุณเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบเป็นคนฉลาด เป็นคนตั้งใจนะคะพฤษภเป็นธาตุดิน The Death คือการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่จบอะไรที่มันยุ่งยากคาราคาใจคาราคาซังใจเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งที่ดี move on ไปสู่สิ่งที่ดีเรื่องงานนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ถามว่าต้องเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะเพื่อนๆ Strength คุณยังมีสภาวะท่านที่เหนื่อยยังต้องลงมือทำไม่ว่าจะมีลูกน้องบริวารแค่ไหนเราก็ต้องทำเป็นผู้นำ8เหรียญเงินทองสะพัดนะคะบางคนงานประจำงานเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะตรงนี้4ไม้เท้าบางท่านสอบรับราชการนะคะตรงนี้โอกาสนะคะหรือ ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะหรือว่าบางคนออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวมั่นคง2ถ้วยมีเพื่อนเขาเรียกว่าหุ้นส่วนมีบริวารนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ เด็กถือไม้เท้าคุณคิดจะต่อยอดธุรกิจอะไรบางอย่างนะคุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะหมายถึงคนที่มองทิศทางตลาดคนที่มีประสบการณ์นะคะตรงนี้คุณมองอะไรหลายๆอย่างแล้วใครก็ตาม ที่คุณทำอะไรเพื่อนๆแล้วทำสม่ำเสมอ ฝึกฝนตนเองอยู่ตลอดเวลามันถึงเวลาที่คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ตรงนี้ The World งานต่างประเทศงานต่างชาตินะคะ Export Import อะไรก็ตามที่ มันดีนะเพื่อนๆตรงนี้นะ Hierophant นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา คุณอาจจะได้เรียนต่อศึกษาต่อ หรือไม่ก็เรียนเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ ตรงนี้นะ Wheel of Fortune ดวงชะตาคุณดีนะเพื่อนๆ คิดอยากขยับขยายอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะ งั้นมินแนะนำไพ่ให้นิดนึงนะคะ แนะนำให้ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The Sun ไม่ว่าอะไรที่คุณจะทำตอนนี้ หรือไม่ก็ลูกน้องลูกหลานบริวารคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ ให้กับครอบครัวคุณหรือ คุณก็ได้นะคะ ที่จะมีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคมในการทำงานนะคะ ตอนนี้อะไรก็ตามที่คิดว่าเราทำมานานมันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับผลได้ประกาศข่าวดี มีข่าวดีเกี่ยวกับชาวราศีพฤษภหรือญาติพี่น้องนะคะ ตรงนี้นะ หรือคุณเอาตัวออกจากปัญหาได้นะคะเพื่อนๆคุณจะมีความสุขขึ้น เงินทองก็สะพัดมากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้นะ หกไม้เท้าเดินหน้าสู่ชัยชนะประสบความสำเร็จจัติกนะคะ Temperance บางคนได้โยกได้ย้ายได้เปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงต่อเติมบ้าน บางคนอยากมีรถใหม่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ การเปลี่ยนแปลงนำมาสู่สิ่งที่ดีสำหรับคุณ หมายถึงในไพ่ของหมอนะคะ จะดีมากดีน้อย มันขึ้นกับดวงในชะตาของคุณ แล้วขึ้นอยู่กับที่คุณไปดูนะคะ ทิศทาง ไปมีประสบการณ์มาแล้ว แล้วก็เรียนรู้อะไรมาเยอะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา นะคะ ทิศทางของคุณดีนะคะ ประสบความสำเร็จด้วย คนโสดพบอาจจะได้พบเจอความรักที่ดี ส่วนใครที่มีปัญหา เขาจะเห็นคุณเห็นค่าเขาจะกลับมารักคุณ เขาจะกลับมาเลือกคุณ ถ้าคุณเป็นคู่กันและหมายถึงเป็นครอบครัวมานานแล้วนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ ขอบคุณมากมายค่ะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ ค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียด บางคนบอกว่าดูดวงขอเบอร์โทรหมอหน่อยอะค่ะ อยู่ใต้วิดีโอคลิป อยู่ในใต้คอมเมนต์ มินอ่านนะคะ เพื่อนๆให้ไม่ได้นะ คุณแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามคิวกันได้นะคะ จะมีรายละเอียดให้อ่านนะคะ ถ้าให้ปุ๊บถ้าเขียนไปนะคะ ถูกไหมนะคะ มิจฉาชีพเอ่ยคอลเซ็นเตอร์เอ่ยเยอะแยะมากมายนะคะ หมอก็ยังโดนแล้วนะคะน้องคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยนะคะ เนาะนะคะ คุณแอดไลน์เข้ามาได้เลยถ้าอยากดูดวงส่วนตัว มาดูรายละเอียดกันว่าวันนั้นเวลานี้มีคิวว่างอยู่นะคุณสะดวกคิวไหนที่ไม่ตรงกับคิวท่านอื่น และก็ตรงตามวันเวลาที่หมอรับดูดวงถูกไหมคะ คุณก็โอนจองนะคะ คุณต้องพร้อมที่จะรอคิวด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคิวอาจจะได้ 2-3 วัน แล้วก็โอนจองล่วงหน้าเพื่อจะรอคิวเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ